จริงเหรอ ประกันสุขภาพทำแล้วไม่ได้เคลมเลยไม่คุ้ม คุณมีมือถือ มือถือมีประกัน คุณมีรถยนต์ รถยนต์มีประกัน แล้วชีวิตคุณล่ะ หลายคนมักจะให้คุณค่ากับสิ่งของที่เราเสียเงินซื้อมา แต่ลืมไปหรือเปล่าคะว่า เป็นเราที่ต้องทุ่มเทแรงกาย แรงใจในการทำงานเพื่อหาเงินซื้อของสิ่งเหล่านี้มา ฉะนั้นสิ่งที่มีค่ามากกว่าสิ่งของพวกนี้ก็คือตัวเราเอง วันนี้คุณมีประกันชีวิตคุ้มครองค่าความสามารถของตัวคุณแล้วหรือยังคะ เคยคิดไหม ทำประกันสุขภาพมา สี่ถึงห้า ปี ไม่ได้เคลม รู้สึกไม่คุ้ม รู้สึกจ่ายทิ้ง รู้สึกอยากยกเลิก และเมื่อพูดถึงประกันสุขภาพ เรามักจะคิดว่าทำประกันสุขภาพไปทำไม ไม่คุ้มเลย เรายังแข็งแรงดีอยู่ จ่ายเบี้ยทิ้งไปทำไม แต่ถ้าวันหนึ่งเราป่วยหนักๆขึ้นมา ค่ารักษาพยาบาลที่เราต้องจ่ายออกไป อาจจะมากกว่าเบี้ยที่เราจ่ายมาตลอดก็ได้ เพราะชีวิตเราไม่ใช่เครื่องจักร เราไม่รู้เลยว่าจะน็อกวันไหน ประกันสุขภาพเราทำเผื่อป่วย ไม่ได้ทำเพื่อป่วย วันนี้ฉันแข็งแรงดี ฉันดูแลสุขภาพดี ไม่ต้องทำประกันสุขภาพก็ได้ หลายคนก็มักคิดแบบนี้ค่ะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าประกันสุขภาพต้องซื้อในวันที่ยังแข็งแรงดี เพราะถ้าคุณป่วยขึ้นมา นั่นแปลว่าอาจจะซื้อไม่ได้แล้ว แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจซื้อ เรามาดูกันก่อนค่ะว่า ค่ารักษาพยาบาลโรคต่างๆ เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ ค่ารักษาพยาบาลแบบเจ็บป่วยทั่วไป ไข้หวัดใหญ่ สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท ผ่าตัดต้อกระจก เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ข้อเข่าผ่าตัดข้อเข่าเสื่อม สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น บาท ค่ารักษาพยาบาลกรณีป่วยเป็นโรคร้ายแรง โรคหัวใจ หนึ่งล้านห้าแสน บาท โรคหลอดเลือดสมอง หนึ่งล้านเก้าแสน บาท และโรคมะเร็ง สองล้านสี่แสน บาท เห็นแบบนี้แล้ว คุณคิดว่าคุณควรเลือกมีประกันสุขภาพวงเงินคุ้มครองเท่าไหร่ดีคะ ของทุกอย่างมีเงินจะซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้ แต่ประกันสุขภาพมีเงินมากแค่ไหนก็อาจจะซื้อไม่ได้ถ้าสุขภาพไม่ดี วันที่เบี้ยถูกที่สุดและดีที่สุดในการทำประกันสุขภาพ คือวันที่คุณยังแข็งแรงที่สุด รถยนต์ยังมีประกันชั้นหนึ่ง แล้วชีวิตคุณล่ะประกันชั้นไหน คุณภาพชีวิตที่ดีของคุณ คุณเลือกเองได้